นี่หรือเปล่าครับที่เราอาจจะเรียกว่ามันคือความสามัคคีของคนไทยฮะท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับมันมี account หนึ่งใน X นะครับหรือว่าอดีต Twitter เนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพซึ่งรูปภาพดังกล่าวนะครับก็เป็นรูปภาพของคุณลิซ่าแบ็คพิงค์นั่นแหละซึ่งข้อความแคปชั่นนะครับของโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็มีการโพสต์เอาไว้ว่าคุณเนี่ยมันคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนี่ก็คือ DNA ซึ่งต้องบอกว่าการโพสต์แบบนี้ก็คือการเอารูปแบ็คพิงค์ลิซ่านะครับหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ยเอามาด่าเอามาเหยียดนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าคนที่เหยียดเนี่ยหรือว่าเจ้าของบัญชีนั้นน่าจะเป็นคนเกาหลีซึ่งล่ะครับหลายคนนะพอเห็นรูปอะไรแบบนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าคนที่มาโพสต์อะไรแบบนี้ได้เนี่ยลึกๆแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบลิซ่าแบ็คพิงค์แล้วก็ลามปามไปด่าส่วนอื่นด้วยนะครับซึ่งคนประเภทนี้ในวงการเกาหลีก็รู้กันเป็นอย่างดีนะครับว่ามันมีเยอะมากคือหลายคนนะฮะอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในวงการบันเทิงเนี่ยมันจะมีคนบางประเภทนะครับที่ไม่ชอบศิลปินหรือว่าดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่พอนะครับคนกลุ่มนี้ก็มักจะมีเป้าหมายคือการทำลายชื่อเสียงเกียรติยศของศิลปินดารากลุ่มนี้ด้วยซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีการโพสต์ข้อความด่าบางคนก็จะตีเนียนครับไปตามคอนเสิร์ตแล้วก็หวังเพื่อที่จะทำร้ายตัวศิลปินหรือไม่ก็ดาราอะไรทำนองนี้คือบางคนเป็นเอามากฮะเป็นเอามากถึงขั้นแบบไม่รู้ว่าไปโกรธเกลียดเข้ามาจากไหนแล้วเชื่อไหมครับว่าทุกการโกรธทุกการเกลียดเนี่ยตัวศิลปินเองตัวดาราเองอ่ะเขาก็ไม่เคยมีปัญหากับคนกลุ่มนี้มาก่อนนะครับจู่ๆเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็คือตั้งโตขึ้นมาเพื่อเกลียดเขาไม่ชอบขี้หน้าเขาและก็พร้อมที่จะทำร้ายเขาด้วยทั้งที่เขาเนี่ยนะครับไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลยอย่างไรก็ตามครับเมื่อเราพอเข้าใจเนื้อภาพบ้างแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจากรูปภาพดังกล่าวนี้เองนะครับน่าจะเป็นเหตุผลที่คนเกาหลีบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบลิซ่าแบ็คพิงค์แล้วก็เอาลิซ่าแบ็คพิงค์ไปแขวนตามโซเชียลต่างๆเพื่อหวังว่าจะมีคนเนี่ยออกมาด่าแล้วก็มีความคิดที่เหมือนกับตนเองซึ่งแน่นอนครับว่าการโพสต์อะไรแบบนี้ลงตามโลกโซเชียลซึ่งมันสามารถเชื่อมต่อกันได้ทั้งโลกเนี่ยมันก็มีโอกาสครับที่คนประเทศนั้นๆจะเข้าไปเห็นอย่างเช่นโพสต์ดังกล่าวครับอาจจะเป็นโพสต์ภาษาเกาหลีก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าคนที่เห็นก็เป็นคนไทยแน่นอนครับคนไทยที่เขารักลิซ่าแบ็คพิงค์ก็มีมากมายมหาศาลเขาเลย tag team กันครับเข้าไปทัวร์ลงที่เจ้าของบัญชีผู้ใช้ดังกล่าวนี้ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะครับอย่างที่รู้กันว่าเจ้าของบัญชีเนี่ยเขามีการโพสต์เหยียดลิซ่าแบ็คพิงค์เกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาทีนี้เมื่อเราไปส่องตามคอมเมนต์ก็พบว่ามีคนไทยหลายคนก็ไปทัวร์ลงกลับซึ่งส่วนใหญ่ก็มีการนำรูปคนเกาหลีในอดีตครับมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันหรือเอารายการชื่อดังก่อนทำศัลยกรรมแล้วก็หลังทำศัลยกรรมเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันบางคนก็บอกนะครับว่าแหมทำเป็นไปว่าลิซ่าแบ็คพิงค์ว่าหน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ลองไปดูบรรพบุรุษของตัวเองก่อนไหมหน้าตาก็เหือกไม่ต่างกันเลยนะจ๊ะบางคนก็บอกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะมีหมอศัลยกรรมที่เก่งมากจริงๆไม่ง้อเกาหลีก็ได้บางคนก็บอกนะครับว่าคนหน้าตาบ้านอึงอ่ะก่อนทำศัลยกรรมเนี่ยหน้าตาอุมากคนไทยหลายคนอ่ะแทบไม่ทำศัลยกรรมเลยหน้าตาคือดีสุดๆบางคนก็บอกนะครับว่าแหมทำมาเป็นมาด่าลิซ่าแบ็คพิงค์ประเทศของอึงอ่ะอยู่ได้หรือเปล่าถ้าไม่มีหมอศัลยกรรมบางคนก็บอกว่าแหม ไอ้เจ้าประเทศศัลยกรรมทำไมเป็นบูลลี่คนอื่น บางคนก็บอกนะครับว่าทำเป็นมาด่าประเทศไทยรู้หรือไม่ว่าประเทศของพวกเราเนี่ยมีภาคเหนือนะจ๊ะประเทศแกมีภาคเหนือหรือเปล่าบางคนก็บอกนะครับว่าฉันรู้สึกได้ว่าคนเกาหลีเหนือเนี่ยน่าจะมีนิสัยที่ดีกว่าคนเกาหลีใต้บางคนก็ไปคอมเมนต์ต่อนะครับบอกว่าเจ้าแม่หน้าพลาสติกและนอกจากนี้ครับเมื่อเราไปส่องโพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมก็พบว่าเจ้าของบัญชีดังกล่าวนะครับก็ได้มีการนำรูปและเรื่องราวต่างๆของประเทศไทยนั้นออกมาบูลลี่อย่างต่อเนื่องอย่างเช่นเรื่องราวของเพศเดียวกันหรือว่าสมรสเท่าเทียมซึ่งบางโพสต์นะครับก็มีการโพสต์เอาไว้ว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเราไม่ควรไปเที่ยวที่ไทยเพราะพวกเขาสามารถแต่งงานกับเพศเดียวกันได้นอกจากนี้นะครับบัญชีดังกล่าวก็ยังโพสต์ข้อความแนวบูลลี่ประมาณว่าคนไทยเนี่ยไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้แม้แต่บรรทัดเดียวแปลก็แปลไม่ถูกอ่านแล้วก็งงแล้วก็ลามปามนะครับไปพูดถึงเรื่องราวของภาษาโดยเขาบอกนะครับว่ารู้หรือไม่ว่าภาษาเกาหลีนี้เนี่ยคนทั้งโลกสนใจมากกว่าภาษาไทยซะอีกและบัญชีดังกล่าวก็ยังพูดต่อนะครับบอกว่าทำเป็นมาด่าประเทศเกาหลีขนาดคนไทยเองยังหลงยังรักศิลปินเกาหลียังลืมตาไม่ขึ้นบ้างก็เอารูปศิลปินเกาหลีไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ก่อนจะมาเกลียดเกาหลีอะเลิกรักเกาหลีให้มันได้ก่อนโพสต์ต่อมาบอกนะครับว่าคนไทยอะเริ่มแสดงความโกรธต่อชาวเกาหลีคนไทยอะพูดไปเรื่อยแต่ไม่สามารถพูดถึงเรื่องราวของเผด็จการในประเทศของตัวเองได้และเขาก็ยังบูลลี่ไปถึงเรื่องราวของฐานะของคนไทยด้วยนะครับก็บอกว่าคนไทยเหล่านี้มักจะเป็นคนที่ยากจนไร้การศึกษาแต่เมื่อคนเกาหลีให้ความช่วยเหลือหรือให้ความกระจ่างแก่คนเหล่านี้แล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยก็จะตาสว่างขึ้นมาเยอะเลยดังนั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมคนไทยหลายคนถึงสามารถโดนสะกดจิตได้ง่ายและก็ยังพูดถึงเรื่องราวของหน้าตาคนไทยทั้งเพศชายเพศหญิงแล้วก็พูดไปถึงเรื่องราวของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรพูดถึงก็พูดถึงหมดเลยฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งคนเกาหลีบางส่วนแล้วก็คนไทยหลายคนกำลังปะทะคารมกันอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของหน้าตาแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ควรทำแต่เขาก็ได้ทำไปแล้วนะท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ